ญี่ปุ่นจัดงานรำลึก 12 ปีครบรอบเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะ นิวเคลียร์ฟุกุชิมะ ซึ่งทำให้มีคนเสียชีวิตไปนับหมื่นคน ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิป นาคสมภพเล่าค่ะ
Asean Connect วันนี้นะคะเราจะพาไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทั่วประเทศญี่ปุ่นก็มีการจัดพิธีรำลึกครบรอบ 12 ปี เหตุการณ์ภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะนะคะซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมถึง 18,500 คนเลยทีเดียวค่ะเกิดจากแผ่นดินไหวนะคะที่ความแรง 9 แมกนิจูดค่ะส่งผลให้เกิดความเสียหายกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะนะคะทั่วประเทศก็มีการจัดให้ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 1 นาทีนะคะที่เวลา 14:46 น.เวลาท้องถิ่นซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เกิดเหตุเมื่อ 12 ปีก่อนค่ะ
龍と申します。先ほどですね、
จำนวนผู้เสียชีวิตและสูญหายนะคะถึงตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยสำนักข่าว NHK รายงานว่าถึง 22,000 คนแล้วนะคะเพราะนับรวมถึงคนที่เสียชีวิตเพราะปัญหาสุขภาพและอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยค่ะ แผ่นดินไหวยังนำไปสู่ความเสียหายครั้งใหญ่ที่โรงงานผลิตไฟฟ้าโรงงานนิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะนะคะ ภาพที่เห็นนี้คือเป็นภาพที่เมืองอิชิโนมากิค่ะที่จังหวัดมิยากิประชาชนมารวมตัวกันที่ริมชายหาดเพื่อแสดงความเคารพและรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะซึ่งจุดที่คนมายืนกันที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่ถูกคลื่นยักษ์ซัดทำลายเสียหายเมื่อ 12 ปีที่แล้วด้วยค่ะเห็นในภาพคือโครงสร้างพื้นฐานที่ซ่อมสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ นอกจากนี้ก็มีบรรยากาศที่เมืองฟูตาบะอยู่ไม่ไกลจากโรงงานนิวเคลียร์ค่ะเมืองนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ยังห้ามเข้านะคะมีเพียงบางส่วนที่เปิดให้คนเข้าได้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีประชากรกลับเข้าไปอยู่เพียงไม่กี่สิบครัวเรือนเท่านั้นค่ะ เรื่องฟื้นฟูเมืองนะคะถือเป็นเรื่องใหญ่ค่ะแต่ตอนนี้ก็มีอีกอย่างที่ทำให้ประชาคมโลกจับตามองพร้อมทั้งสร้างความกังวลให้กับคนในพื้นที่นะคะเมื่อรัฐบาลญี่ปุ่นประกาศว่าจะมีการปล่อยน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้วจากโรงงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะลงสู่ทะเลภายในปีนี้ค่ะณตอนนี้นะคะมีน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วเก็บกักอยู่ที่โรงงานนิวเคลียร์มากกว่า 1 ล้านตันค่ะเป็นทั้งน้ำบาดาลปนเปื้อนน้ำทะเลน้ำฝนและน้ำที่ใช้หล่อเย็นนะคะที่ผ่านการบำบัดเพื่อกรองเอาส่วนประกอบที่มีธาตุกัมมันตภาพรังสีออกค่ะและก็มีรายงานว่าพื้นที่กักเก็บเริ่มเต็มแล้วนะคะทางสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศก็มีการไฟเขียวให้กับแผนปล่อยน้ำลงทะเลแล้วค่ะโดยให้เหตุผลว่าปลอดภัยเพราะมันจะถูกทำให้เจือจางก่อนที่จะปล่อยผ่านท่อยาวหลายกิโลเมตรเป็นเวลาหลายสิบปีค่ะ ทางบริษัทที่จัดการโรงงานนิวเคลียร์นะคะเทปโก้ก็ระบุว่าปริมาณกัมมันตรังสีในน้ำเหล่านี้ลดลงมาอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วและเป็นระดับที่ถูกกฎหมายแม้ว่าจะไม่สามารถสกัดสารทริเทียมออกจากน้ำได้แต่เทปโก้บอกว่าระดับต่ำมากจนไม่เป็นอันตรายค่ะ เทปโก้ก็มีการทดลองเอาปลามาเลี้ยงในน้ำแบบเดียวกับที่จะปล่อยนะคะ เพื่อสาธิตให้ดูว่ามันปลอดภัยค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ เกาหลีใต้และจีนแสดงความกังวลและคัดค้านอย่างมากค่ะ ว่าจะสร้างผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งชาวประมงญี่ปุ่นเองนะคะ ก็มีท่าทีกังวล ว่าจะสร้างผลกระทบกับความต้องการในตลาดเช่นกันค่ะสำนักข่าว AFP ก็สอบถามความเห็นจากชาวประมงในพื้นที่นะคะ และพวกเขาก็กังวลกับผลที่ตามมาค่ะ หากมีการปล่อยน้ำเหล่านี้ลงทะเล
自分たちとしてもね、汚染水のその海洋放出に関してはもう絶対反対
เราไม่เห็นด้วยเลยกับการปล่อยน้ำปนเปื้อนที่บำบัดแล้วลงทะเล
ですし、やっぱり今までその震災直後のように経験してきた、要するにその
ชื่อเสียงของเราเสียหายมาตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ แล้วเราต้องมาเริ่มนับศูนย์ใหม่อีก
風評被害っていうのをまじまじとこう経験してきた自分たちが、またこの同じようなことを繰り返して、またゼロからこうお客様に説明したりとか、
เราต้องอธิบายความปลอดภัยของปลาเราให้ลูกค้าเข้าใจอีก แน่นอนเรากังวลว่าชื่อเสียงของผลผลิตของเราจะยิ่งเสียหาย แล้วรัฐบาลก็ยังตัดสินใจอนุญาตให้ปล่อยน้ำอีก
そういうこう活動もしなきゃいけなくなる、またもちろん風評被害も出てくるんじゃないかという恐れもある。
เรารับไม่ได้ เรารู้สึกหมดหวังครับ
この水が放出されるということで、
ผมกังวลมากเรื่องอุตสาหกรรมประมงในแถบนี้ว่าจะสามารถฟื้นตัวได้หรือไม่
漁が本当に昔に戻るのか、
ถ้าเกิดมีการปล่อยน้ำปนเปื้อนลงทะเล
かなり心配になってきました。はい。
ชาวประมงในฟุกุชิมะ
まあ、その
ยังออกไปหาปูนอกเขตไม่ได้
派遣操業のこともそうなんですけど、
และถ้าเกิดมีการปล่อยน้ำปนเปื้อนมาอีกรอบ
また
ผมก็กลัวว่าจะต้องรอไปอีก 10-20 ปีกว่าที่จะเริ่มการประมงได้เหมือนเดิมนะครับ
ズワイガニなんかも他に取りに行けなくなったり、はい、して。
ความกังวลของชาวเมืองไม่ใช่แค่เรื่องประมงนะคะสำนักข่าว CCTV ของจีน ได้เผยแพร่รายงานสัมภาษณ์เกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งมีความกังวลเรื่องการฟื้นฟูเมืองเช่นกันค่ะ ไร่ของโยชิซาวะนะคะอยู่ห่างจากโรงงานนิวเคลียร์ไปเพียง 16 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และเขาเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยเลือกที่จะยังอยู่นะคะ โยชิซาวะเลี้ยงวัวค่ะ แต่เพราะเหตุโรงงานนิวเคลียร์ทำให้วัวของเขากลายเป็นสัตว์ปนเปื้อนนะคะ จึงไม่สามารถจำหน่ายได้ และเขาก็ไม่อยากส่งวัวเหล่านี้เข้าโรงฆ่า เขาจึงตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่คนเดียวค่ะ
原発事故の後、
หลังจากภัยพิบัตินิวเคลียร์ก็จะเหลือผมอยู่คนเดียว
まあ、ほとんど一人なんだけど、いろいろ
บางทีผมหยุด 1วันก็จะมีอาสาสมัครมาช่วยทำงานแทน
時々休みの時に、ボランティアの人たちが
เป็นอย่างนี้มา 10 ปีแล้วครับ
入れ替わり手伝いに来るようになったんですね。未来の
มันเป็นเรื่องอนาคตของฟุกุชิมะครับ
福島のそのことにもね、ものすごく関わってくる問題で、
รัฐบาลไม่ได้จัดการอุบัติเหตุนิวเคลียร์อย่างเหมาะสมแต่กลับรีบไปปล่อยน้ำเสียปนเปื้อนลงทะเล
やはりその原発事故の後始末がうまくいかない以上ね、
ซึ่งนั่นไม่ใช่ทางแก้เลยครับ
ずっとこの汚染水問題。
อย่างที่เทปโก้บอกนะคะว่าจะเริ่มปล่อยน้ำเหล่านี้ลงทะเลภายในปี 2023 แต่ณตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อย แสดงว่ายังมีโอกาสที่จะให้รัฐบาลเปลี่ยนใจ ให้เทปโก้เปลี่ยนใจนะคะ ก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าในขณะที่ยังมีคนออกมาประท้วงเรื่อยๆนะคะ จะมีการเปลี่ยนนโยบายเรื่องนี้หรือเปล่าค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ